WBC ยอมแพ้ไฟระหว่างไวเดอร์กับแอนดี้รุย โดยทาง WBC ได้เคยออกคำสั่งให้ดิออนเท ไวเดอร์ชกกับทางแอนดี้ลุยจูเนียร์เพื่อหาผู้ท้าชิงไฟบังคับให้กับแชมป์โลก WBC รุ่นเฮฟวีเวทไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เมื่อไม่มีความคืบหน้า โดยไม่นานมานี้ทาง WBC จึงได้ออกคำสั่งย้ำอีกครั้ง แต่จนถึงตอนนี้ไฟระหว่างดิออนเท ไวเดอร์กับทางแอนดี้รุยจูเนียร์ก็ดูไม่มีท่าทีว่าจะถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ประกอบกับในเวลานี้ดิออนเท ไวเดอร์ก็มีข่าวถึงการชกกับทางแอนโทนีโจชัวที่ตะวันออกกลาง ซึ่งตั้งเป้าหมายจัดกันในเดือนมกราคมปีหน้า โดยทาง WBC จึงได้ยอมแพ้กับการประกบคู่ระหว่างดิออนเท ไวเดอร์กับทางแอนดี้รุยจูเนียร์ โดย WBC ได้ออกประกาศว่า บอร์ดของ WBC ได้ยกเลิกคำสั่งที่ออกในการประชุมครั้งก่อน ที่ให้จัดไฟคัดเลือกหาผู้ท้าชิงไฟบังคับ ระหว่างดิออนเท ไวเดอร์กับแอนดี้รุยจูเนียร์ WBC จะประเมินสถานการณ์ของรุ่นเฮฟวีเวทในเวลานี้เพื่อหาตัวเลือกที่เป็นไปได้ และถ้าจำเป็นจะมีคำสั่งใหม่ ในการประชุมใหญ่ที่ประเทศอุซเบกิสถานในเดือนพฤศจิกายน WBC ออกประกาศ สำหรับแชมป์โลก WBC รุ่นเฮฟวีเวทในเวลานี้อยู่ในการครอบครองของไทสันฟิวรี่ โดยเขาได้ป้องกันแชมป์โลกในครั้งล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และไฟหน้าของไทสันฟิวรี่ก็จะเป็นการชกกับทางฟรานซิสเอนกานู นักชก UFC ที่ทาง WBC ไม่อนุมัติให้มีแชมป์โลกเป็นเดิมพัน แต่จะนับสถิติการชก โดยไฟดังกล่าวนั้นตั้งเป้าชกกันในเดือนตุลาคมนี้ นั่นหมายความว่าในปีนี้จะไม่มีการชิงแชมป์หรือป้องกันแชมป์โลก WBC ในรุ่นเฮฟวีเวทเลยนั่นเอง